กระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ได้มีการเดินหน้าขับเคลื่อน Soft Power ด้านภาพยนตร์ของไทยไปสู่ระดับนานาชาตินะครับ โดยการเตรียมจัดโรดโชว์งานตลาดภาพยนตร์และโทรทัศน์นานาชาติ ‘ฮ่องกง’ประจำปี 2568 นะครับ ที่จะไปจัดในวันที่ 17 ถึง 20 มีนาคม 2568 นะครับ อยู่ที่เขตบริหารพิเศษ ‘ฮ่องกง’ แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ที่ในตอนนี้เปิดรับสมัครผู้ประกอบการสมาคมด้านภาพยนตร์และวิดีทัศน์นะครับ เพื่อที่จะไปเข้าร่วมกิจกรรมจนถึงวันที่ 20 มกราคม 2568 นะครับ ที่เป็นการเปิดรับสมัครในส่วนนี้ นอกจากนี้ทางทักก้าก็ยังได้มีการร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านภาพยนตร์ ละครและซีรีส์นะครับ ที่มีการเดินหน้าสนับสนุนงบประมาณ 220 ล้านบาทนะครับ เพื่อส่งเสริมการผลิตภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ สารคดี รวมถึงแอนิเมชันไทยนะครับ ก็เพื่อที่จะสร้างเสน่ห์วิถีไทย ครองใจคนทั้งโลกนะ เป็นการขับเคลื่อนอุตสาหกรรม แล้วก็ส่งเสริมการสร้าง Soft Power ของไทย โดยให้ผู้ประกอบการผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์ที่สนใจ สามารถยื่นโครงการขอรับเงินอุดหนุนตัวนี้ได้ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นี้นะครับ